จากกรณีพรรคพลังประชารัฐเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจำนวน สิบ คน ในจำนวนนี้มีนายหฤพล สมจิตนา หรือหยองลูกหยี ดาราตลกจะลงสมัครสสในพื้นที่จังหวัดลพบุรีตามที่เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุดโลกออนไลน์ในกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยได้นำข่าวดังกล่าวมาพูดถึงในทำนองเยาะเย้ยถักถางหลายรายถึงขั้นเหยียดหยามสวนทางกับความต้องการที่ว่าคนเท่ากันไปเลยทีเดียว ขณะที่นายธันวา ไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ด่าพรรคพลังประชารัฐเยอะที่สุดแต่ขอคำถามเดียวครับว่าแฟนคลับของฝั่งซ้ายแสดงความเห็นอย่างนี้คุณมองเห็นคนเท่ากันหรือเปล่าหยองลูกหยีเป็นดาราตลกก็ใช่แต่จะต่างอะไรกับเพชรกรุณครับดาราเหมือนกัน